สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ห้องบ่าวไทบ้านกับสาวไทหล่มนะครับ มาชมนะครับบรรยากาศดูอะไรครับข้างหน้าครับผมบรรยากาศนะครับบรรยากาศฝนตกแรงมากๆนะครับ วันนี้ฝนตกแรงมากๆทั้ง ลมทั้งฝนนะครับ วันนี้มาครบนะครับ วันนี้มาครบทุก อย่างเลยนะครับ ผม บรรยากาศนะครับดูนะครับ ดู สังเกตจากเม็ดฝนนะครับ เม็ดใหญ่มากๆนะครับ นี่เมื่อกี้บ่าวไทบ้านนะครับ ไม่กล้า นะครับหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ เพราะว่ารอฝนเริ่มเบาสักนิดนึงนะครับบ่าวไทบ้านก็เลยหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ ถ้าถ่ายตั้งแต่ตอนแรกนะครับ อาจจะได้ภาพบรรยากาศที่มืดครึ้มมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้สายฝนก็เริ่ม ซาซาลงบ้างแล้วครับ ขนาด สายฝนเบาแล้วนะครับ ตอนนี้ขนาดเบานะครับ ยังขนาดนี้นะครับ จากเมื่อกี้นะครับ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ ลมมาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ ลมแรงนะครับ ยืนถ่ายอยู่หลังบ้านจนแบบโทรศัพท์จนเปียกนะครับ นี่ก็ลมยังมีเรื่อยๆอยู่นะครับ พัดมาเป็นระยะระยะนะครับ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีลมนะครับ ก็จะดีมากกว่านี้นะครับ ก็วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ฟ้าฝนนะครับกระหน่ำนะครับ แต่ก็ ไม่รู้ว่าจะตกนานอีก เท่าไหร่นะครับ นี่ก็ตกได้ก็ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ สังเกตนะครับ สังเกตน้ำนะครับ น้ำที่ ไหลนะครับ ล้นหลังลินออกมานะครับ ความแรงของอ่าสายฝนนะครับ วันนี้แรงจริงๆ แรงจริงๆนะครับสำหรับวันนี้แรงมากๆนะครับ เพราะว่าไม่เคย ตกแรงขนาดนี้มาก่อนนะครับ ถามว่าตกบ่อยไหม ตกบ่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงเยอะมากมายขนาดนี้นะครับ เมื่อกี้หลังบ้านนะครับ วิวทุ่งนามองไม่เห็นนะครับ ปกคลุมด้วยสายฝนจริงๆนะครับ ตกแรงมากๆนะครับ ถ้าเปิดเสียงให้ฟังได้บ่าวไทบ้านว่า คงคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ เสียงฝนที่กระทบหลังคาค่อนข้างที่จะดังดังดังจริงๆนะครับ ดังแบบน่ากลัวนะครับ ไม่ใช่ว่าดังแบบธรรมดานะครับ นี่ก็ บรรยากาศนะครับ เย็นสบายนะครับ เย็นสบายมากๆนะครับ เย็น ก็ลมพัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีตลอดเวลานะครับ ลม พัดมาแล้วก็สักครู่หนึ่งแล้วก็หายไปนะครับ นี่ครับสายฝนก็โปรยปลายลงมานะครับ นี่นะครับลมมาอีกแล้วครับ ลมเริ่มพัดมาอีกแล้วครับ พัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็พัดมาจะต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่ได้ว่าหยุดนิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ดีนะครับ วันนี้บ่าวไทยบ้านไม่ได้ไปขายของนะครับ ถ้า ตกขนาดนี้บ่าวไทยบ้านออกไปตลาดนะครับ บ่าวไทยบ้านบ้านได้คงได้กลับบ้านนะครับ พอฝนหยุดตกปุ๊บคงได้กลับบ้านนะครับผม ตกแรงแรงจริงๆนะครับ ดูไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับผม ตกหนักมากนะครับ ก็ไม่บ่อยครั้งนะครับ ที่ว่าฝนจะตกหนักและตกนานขนาดนี้นะครับผม นี่นะครับดูเม็ดฝนนะครับ ที่ร่วงหล่นลงมาจาก หลังคาบ้านนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำก็ยังใสอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำก็ หลังจากที่ล้น สระออกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ล้นออกไปได้ไม่กี่ครั้งเองนะครับ ถ้าล้นก็ล้นแบบน้ำใสๆนะครับ ล้นน้ำไม่ขุ่นนะครับ ปลาเขาก็เลยไม่ค่อยออกนะครับ ปีนี้นะครับ ไม่เหมือนทุกๆปีนะครับ ปีปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ค่อนข้างที่จะออกสระเยอะนะครับ นี่ครับ หนักมากๆนะครับ ถ้าหนักแบบนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ อันตรายสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดู ทำไร่ เก็บเกี่ยวนะครับ ผลผลิตกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าฝนตกขนาดนี้นะครับ ขนาดอยู่ในบ้านยังขนาดนี้นะครับ ถ้าไปอยู่กลางไร่กลางนาจะ น่ากลัวขนาดไหนนะครับ ฝนตกแบบแรงมากๆนะครับ แล้วก็มีลม กระโชกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าบ่าวไทยบ้านกล้าถ่ายตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ คงจะไม่เห็นอะไรแน่นอนนะครับ สระจนจะเกือบจะมองไม่เห็นนะครับ มองออกไปนะครับ นี่ก็เริ่ม ตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดูสายน้ำจาก หลังคานะครับ ล้นหลังลินออกมาแล้วครับ ความแรงของเขานะครับ แต่ก็บรรยากาศดีนะครับ สดชื่นดีนะครับ ตามท้องไร่ท้องนาก็เขียวขจีนะครับ เพราะว่า ได้น้ำฝนนะครับ จากสายฝนที่โปรยปลายลงมานะครับ ก็ ได้ความชุ่มชื่นนะครับ พวกผลไม้เอ่ยพวกผักที่ปลูกไว้นะครับ ก็ได้รับความสดชื่นนะครับ แต่ถ้า มากเกินไปนะครับ พวก พริกพวกมะเขือพวกแตงพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่นะครับ ชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบแบบน้ำเยอะจนน้ำขังนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศคลองหน้าบ้านนะครับ <laughs> จากถนนนะครับ ถนนตอนนี้กลายเป็นคลองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูสีน้ำนะครับ นี่ ถ้าตอนแรกๆออกมาถ่ายนะครับ ตั้งแต่ตกหนักๆแรกๆ ผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ก็เริ่มลดระดับลงไปบ้างแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำ เปลี่ยนจากถนนกลายเป็นคลองโดย ปริยายนะครับผม ครับนี่ก็เริ่ม เบาๆลงบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ยัง แรงอยู่นะครับ ลดระดับจากเมื่อกี้นะครับ ลงมาหน่อยนึงนะครับ น้ำพวกนี้ก็อยู่บนถนนได้ไม่นานนะครับ พอฝนหยุดเขาก็แห้งไปนะครับ แต่จะมีด้านล่างนะครับ ด้านล่างที่จะ ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ ด้านล่างค่อนข้างที่จะต่ำเพราะว่าเป็นพื้นที่ ไม่สูงเหมือนทางฝั่งข้างบนนะครับ เวลาน้ำฝนหยุดนะครับ เขาก็ยังขังอยู่จนกว่าจะระบายลง ท่อระบายน้ำเองนะครับ จนกว่าเขาจะแห้งไปเองนะครับ นี่แหละครับ ก็ไม่ต้องมี อะไรมา ขัดขวางเขานะครับ ให้เขาไหลไปตามธรรมชาติอย่างนี้เขาก็แป๊บเดียวเขาก็ลงสู่ภาวะปกตินะครับ ไม่ได้มีอะไรกับเขามากมาย นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วก็สดชื่นสดชื่นนะครับ สายฝนนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวไทยบ้าน ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขออนุญาตลาไปกับสายฝนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้บ่าวไทยบ้านกับสาวไทหล่มด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจนะครับ รังสรรค์นะครับคลิปดีๆนำเสนอเพื่อนๆพี่ๆต่อไปนะครับ เอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ